สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยตลาดซื้อขายของเรือใบ manchestercity ค่ะ มาเริ่มกันที่ตลาดขาเข้ากันก่อนนะคะ มีรายงานออกมาค่ะว่าทางด้านของเรือใบ manchestercity ได้มีการปิดดีลคาวินฟิลิปนะคะมิดฟิลด์จากทางลีดยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยค่าตัวนะคะจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านปอนด์แล้วก็บวกโบนัสอีก สาม ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งเป็นเงื่อนไขความสำเร็จในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนตลาดขาออกค่ะ มีรายงานค่ะว่าทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะคะได้บรรลุข้อตกลงในการซื้อกาเบรียลเกซุสจากทางด้านของเรือใบ manchestercity แล้วค่ะ โดยทางด้านของเรือใบ manchestercity เนี่ยค่ะได้ตกลงขายกาเบรียลเกซุสให้กับทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลในราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์ค่ะ ตอนนี้นะคะทั้งสองสโมสรมีการตกลงกันแล้วเรียบร้อยค่ะ เหลือเพียงแค่การตกลงกับนักเตะเท่านั้นนะคะ คาดว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะอาร์เซนอลก็จะมีการประกาศอย่างทางการออกมาในการคว้าตัวกาเบรียลเฆซุสค่ะ ข่าวต่อไปนะคะเกี่ยวข้องกับนิวคาสเซิลค่ะ เมื่อวานนะคะพวกเขามีการประกาศยืนยันอย่างทางการแล้วค่ะว่าพวกเขานะคะสามารถคว้าตัวนิกโป๊ปผู้รักษาประตูมือหนึ่งจากเบอร์ลี่มาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยพวกเขานะคะเซ็นสัญญากับนักเตะในระยะเวลา สี่ ปีด้วยกัน นิกโป๊ปจะย้ายเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าค่ะ มีรายงานออกมาค่ะว่าทางด้านของเกปาผู้รักษาประตูสำรองของทางด้านของเชลซีค่ะ เตรียมที่จะถกอนาคตกับทางด้านของเชลซีค่ะ หลังจากที่เขาต้องการลงเล่นให้กับทีมมากกว่านี้นะคะ ทางด้านของเกปาค่ะ เคยเป็นอดีตมือหนึ่งนะคะเชลซีซื้อเขามาในมูลค่าที่สูงมากค่ะ แต่หลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเนี่ยค่ะ เขาก็ตกเป็นรองของเมนดี้ค่ะ มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็คงต้องมารอลุ้นค่ะว่าอนาคตของเกปากับเชลซีจะเป็นอย่างไร ถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาประตูมือกาวที่เซฟจุดโทษได้ดีนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสลงเล่นมากสักเท่าไหร่ค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่ขอปิดท้ายด้วยข่าวของปีศาจแดง manchesterunited ค่ะเดอะมิเรอร์สื่อที่น่าเชื่อถือได้ในอังกฤษเนี่ยนะคะได้รายงานออกมาค่ะว่าทางด้านของปีศาจแดง manchesterunited อาจจะมีโอกาสในการคว้าตัวแอนโทนีจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมมากขึ้นนะคะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะแอนโทนีนะคะตกเป็นเป้าการย้ายทีมค่ะโดยมีปีศาจแดง manchesterunited ให้ความสนใจนะคะโดยทางด้านของปีศาจแดง manchesterunited ได้ยื่นซื้อนักเตะไปในราคา สี่สิบ ล้านยูโรค่ะ แต่ทางด้านของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะคะได้มีการปฏิเสธข้อเสนอนี้โดยพวกเขาอยากจะได้ค่าตัวที่มากกว่านี้ค่ะ ทางด้านของแอนโทนีเนี่ยค่ะรับรู้ดีค่ะว่าเขานะคะอยากจะย้ายออกจากทีมนะคะแล้วก็ รับรู้ว่าทางด้านของผู้จัดการทีมคนใหม่นะคะที่เข้ามาแทนเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการเก็บเขาไว้กับทีมค่ะสุดท้ายนะคะก็คงต้องมารอลุ้นค่ะว่าปีศาจแดง ManchesterUnited จะได้ใครมาร่วมทีมบ้างเพราะว่าตอนนี้พวกเขานะคะตกเป็นเป้าการให้ความสนใจนักเตะหลายคนมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วก็ยังคงรอคำตอบนะคะจากคริสเตียนเอริกเซนด้วยนะคะว่าจะมาร่วมทีมหรือไม่แล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะที่พวกเขาต้องการมากๆเลยนั่นก็คือเฟรงกี้เดยองจากทางด้านของบาร์เซโลนาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ บ๊ายบาย